ลุงว่าช่างจะอะไร เหนียวแน่น ก็ไม่รู้จะหวังอะไรแต่ว่าอย่าลืมว่าฝั่งนู้นนะ ผู้เสียหลักเนี่ย เขาจะคาดหวังอะไรคือจะไปหวังอะไรกับเขาไม่ได้หรอก ไม่มีใครได้อะไรจากเขานะแอดบอกได้เลย ไม่มีเขาไม่ได้มีใจจะให้ใครด้วยนะ เอาจริงๆเขาไม่มี คำว่าให้ใจเนี่ยคงไม่มีแน่นอน แอดบอกได้เลย ไม่มีแน่ๆที่ผ่านมาที่เราเห็นเนี่ย ยิ่งเราอยู่ตรงนี้เรายิ่งเห็นเพราะว่า เขาไม่มีใจนะครับหรือก็ไม่ได้ให้ผลประโยชน์กับใครทั้งนั้นแล้วใครที่จะมาเอาผลประโยชน์กับเขาเนี่ยไม่มีทางด้วย แล้วก็ไปเกาะกระแสหรือจะไปอยู่กับเขาเนี่ยโดนด่าทั้งนั้น <laughs> จะไปพูดปกป้องเขาเนี่ยโดนทั้งนั้น นะยิ่งปอบเหลืองยิ่งนะก็เหลืออยู่ขานี่แหละนอกอื่นก็ไม่มีแล้วเขาไม่มายุ่งด้วยแล้ว มีแต่เสียยุ่งเข้าไปก็มีแต่เสียเขาก็เลยไม่ยุ่งเขาก็ถอยออกไปก็ไปทำคอนเทนต์อย่างอื่น ทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นอย่างอื่นไปแล้วพอเขาทำอื่นมันเข้าที่เข้าทางเขาแล้วบอกตรงนะเข้าที่เข้าทางเขาแล้ว เขาก็สบายแล้วตอนนี้เขาไม่กลับมาเลย ไปทำอย่างอื่นสบายเลยไม่กลับมาแล้วเห็นไหม ไม่มาเพราะมาก็เปลืองตัวไงมาก็โดนด่า ทำดีก็แค่เสมอตัว แต่ถ้าทำผิดพลาดโดนด่าอีกพวกเดียวกันเองนี่แหละด่า โดนตำหนิติติงอีก ก็เลยอยู่นอกดีกว่า สบายใจด้วย ออกไปไม่ข้องเกี่ยวไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องประเด็นเรื่องคดีไม่เอาเลยเห็นไหมเขาจะไปเขาอย่างนั้นเลย หลายๆคนออกไปดีแล้วนะเขาออกไปอย่างนั้นสบายสบายใจ เขาออกไปพูดเรื่องอื่นเรื่องนู่นนี่นั่นนะ มันก็โอเคไง ถามว่าเขาใช้ความสามารถของเขาเขาทำได้ถือว่าโอเค อย่างทนายเนี่ยนะครับหลายๆคนที่เขาออกไปพูดเรื่อง เขมรพม่าลาวเนี่ยเห็นไหมเขาเข้าไปได้ดีเห็นไหม เขาไม่สนใจเลย <laughs> เดี๋ยวนี้ เขาไม่พูดถึงเลยเห็นไหม อะไรเขาก็คุยแล้วดีที่สุดแหละนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่มาพูดถึงช่างใหญ่หรือทางนี้แล้วนะเขาก็จะไปคุยเรื่อง เศรษฐกิจอะไรทั้งเนี้ยนะเกี่ยวกับเรื่อง ทางลาวเขมรพม่าอะไรนี่นะเขาก็จะพูดมันมีเยอะแยะที่จะพูดอ่ะนะฝั่งนู้นเหมือนกับฝั่งทางนู้นเขาก็พูดทางเราเหมือนกัน มันก็มีเหมือนกัน แม้แต่คนจีนเอาพูดง่ายๆนะแต่เวลาเขาไปทำคอนเทนต์เขาก็พูดภาษาไทยแต่เป็นคนจีนแต่ก็ไปนำเสนอประเทศเขา เป็นภาษาไทยคือให้ไทยไปดูเอาง่ายๆให้ไทยไปดู แอดก็เห็นแล้วก็ มันก็โอเคนั่นแหละนำเสนอถ้าแอดไปพูดภาษาอื่นได้แอดก็จะไปพูดนำเสนอให้ไปดู ประเทศเราแต่ใช้ภาษาสำเนียงภาษาอื่นให้คนอื่นเขาเข้ามาดู นะมันก็โอเค นี่ไงมันก็เลยให้เห็นนะครับว่าคนที่นี่เขาอยู่กันนะครับเขาก็หวังแต่ เอาผลประโยชน์ให้ตัวเองทั้งนั้น ไม่มีหรอกที่เขาจะ มีความจริงใจให้กับเพื่อนฝูงที่อยู่ด้วยกัน ถามว่า คนเราถ้าอยู่ด้วยกันนานๆถ้ามันมีปัญหามีประเด็นอยู่ด้วยกันแล้วลำบากเขาก็ออกไป นะคุณจะไปตามกระทืบเขาก็แล้วแต่สิเขาไม่ได้มาพูดถึงแล้วนี่นะคุณจะไปกระทืบเขาเพื่ออะไรเขาไม่ได้พูดถึงแม้แต่คำเดียวด้วยซ้ำไป พูดถึงอย่างอื่นอยู่ได้เลยเขาก็อยู่ได้สบายๆเลยแล้วช่องเขาก็ใหญ่ๆทั้งนั้นด้วยนะ และ FC ที่อื่นเขาก็เข้ามาดูFC อื่นซึ่งไม่เกี่ยวกับทางเราเลยนะก็ไม่มีเกี่ยวเลยนะทางนู้นก็ไม่เกี่ยว แต่ก็เพิ่ม FC ใหม่ เพิ่ม FC ใหม่เข้าไปเห็นไหม สบายแล้วเดี๋ยวนี้เขาลอยลำไปแล้วนะครับหลายๆช่องเขาเป็นอย่างนั้น เราก็ต้องคิดหนักต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เรื่องคดีนี้มันจบไปใช่ไหม เราก็ต้องคิดค้นหาช่องทางนะครับ ทำหาช่องทางวิถีทำใหม่นะครับเป็นอย่างนั้น เพราะว่าถ้าคดีหลักมันจบเราก็จะอยู่ให้คดีหลักมันจบนี่แหละนะครับว่าถ้ามันจบแล้ว ทุกคนนะครับของเราเนี่ย happy นะครับแล้วก็ เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับนะว่าเราจะได้รับความยุติธรรม ก็แค่นี้แหละนะครับ แค่นั้นทุกอย่างเราก็ไม่เป็นห่วงไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นแล้วเพราะทุกคนก็ถึงฝั่งฝาหมดแล้ว ถึงทุกอย่างแล้วเราก็จะไปตามวิถีทางของเรานะ ว่าเราคิดว่าจะต้องไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่เนี่ยมันก็คงจะไม่มีอะไรนะ ตามหลักนะครับของเขาเขาก็จะอยู่ในของเขาเองเขาจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขาแล้ว เราอยู่เพราะว่าเราอยากจะดูว่าความเปลี่ยนแปลงไงที่นี่เขาจะเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วก็ วิถีทางวิถีชีวิตของเขาเขาจะเป็นยังไง ก็อีกสักปีสองปีก็รู้กันแล้วสิ นะอีกปีสองปีก็รู้กันแล้ว รู้ว่าต่อไปนี้จะอยู่ยังไง จะพึ่งพาอาศัยใครได้FC แม่ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเขายังอยู่ด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย ยังอยู่ได้ไหมหรือเขาจะถอนตัว อันนี้เราก็ดูกันต่อไป ใครก็ช่วยเหลืออะไรกัน เพราะว่า ถ้าจะให้เขาสงสารอยู่ทั้งปีทั้งชาติเนี่ย FC <laughs> นะมันก็คงไม่ได้นะมันก็คงไม่ได้นะ ให้สงสารกันทั้งปีทั้งชาติ มันก็คงไม่ไหว เพราะว่าแม่ผู้ใหญ่ใจดีเขาก็มีวันหมดเหมือนกันนะ มีวันหมดเหมือนกัน เพราะว่า FC นะแอดคิดว่าเลย แม่ผู้ใหญ่ใจดีเขาก็มีครอบครัวเขาแหละ นะ มีลูกหลานมีอะไรจะต้องดูแลหรือตัวเองนะครับ ครอบครัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแล เขาจะมาดูแลคน ที่นี่นะ เขาก็จะดูแลไหวไหมถามแค่นี้เขาจะดูแลไหวไหม เพราะว่าคนที่นี่เขาจะให้เขาดูแลเนี่ยอายุเขาก็ไม่เยอะนะที่เนี่ยนะ <laughs> อายุเขาไม่เยอะแต่แม่ผู้ใหญ่ใจดีแอดว่าเขาเยอะแล้วล่ะอายุเขาก็ไม่ธรรมดาแอดว่านะเขาจะช่วยเหลือไปได้อีกสักกี่ปีแค่นั้นเอง อาจจะ ช่วยไปได้ระยะหนึ่งก็ อาจจะไม่ไหวนะครับไม่ไหวเขาอาจจะพอ ถ้าพอก็มันก็จะสิ้นสุด ความสำคัญ นะ สิ้นสุดความสำคัญ เพราะว่าเขา พอไม่ช่วยเขาเนี่ยความสำคัญก็น้อยลงไม่มีความสำคัญหลงเหลือแล้วก็ผูกพันก็ไม่มีแล้วความผูกพันก็ไม่มี ต่างคนต่างอยู่ มันมีมาแบบนั้นอยู่แล้ว FC ที่ผ่านมามันเป็นแบบนั้น ต่างคนต่างอยู่ ไม่พูดถึงกันด้วยซ้ำไปคิดดูเลยโอ้โห ฐานะที่เขาช่วยมาต้องเยอะแยะเนี่ยไม่พูดถึงเขาเลยนะโอ้โห มันก็แย่อยู่นะ FC นะมันก็แย่อยู่ทำให้จิตใจเขาเนี่ย ห่อเหี่ยวนะ แล้วก็เขาอาจจะคิดมากก็ได้ FC ว่าโอ้โหช่วยยังไงมาวะเนี่ย มันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย FC ฝนหยุดตกหรือยังยังเลยนะแอดยังออกไปไม่ได้เลยเนี่ยออกไปกินข้าวเลยคงจะยากเลย นะ ก็รอให้มันหายขาดสะเด็ดเม็ดก่อนนะครับให้มัน สะเด็ดก่อนนะสะเด็ดเม็ดก่อน นะคุณนรินทร์นะครับ ฝนตกอยู่เนี่ยแหละ ตกตามหลักตกแรงกว่านี้นะตกแรงกว่านี้แต่นี้มันค่อยลงแล้วละแต่ว่าตกนานมาแล้วนะ ประมาณสักชั่วโมงกว่าแล้วที่มันตกมาเนี่ย ชั่วโมงกว่าไอ้ก็นั่ง ลงคลิปอะไรอยู่มันก็ตกมาเรื่อยๆตกหนัก เราก็ต้องขึ้นมาตั้งหลักก่อน อยู่ข้างนอกมันฝนมันสาดเนี่ยไม่ใช่อะไร นี่แหละ FC นะ ก็ให้ดู ต่อไปนะดูต่อไป ว่าคนพวกนี้เขาจะเป็นยังไงอยู่แล้วเขาจะทำยังไงนะกกตูมก็ยังไม่หยุดเลยครับใช่ไหมโอ้ มันก็น่าจะระยะเดียวกันแหละเพราะมันห่างกันไม่กี่โลเองนะ มันก็เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะตกกกอกกกตูมไม่ตกก็มีนะ บอกตรงนะกกอกตกกกตูมไม่ตกหรือตกที่บนภู ที่นี่ไม่ตกก็มี แอดนี่เปียกมาเลยนะกลับมาจากตลาดเนี่ยเปียกมาลอกมาแลกมาเลยโอ้โหมันกระหน่ำบนภูถ้าดูไม่จืดเลยแต่พอมาถึงนี่เอ้าฝนไม่มีสักเม็ดโอ้ตายแล้ว มาลอกมาแลกมาเลย แต่ไม่มีเลยแต่ที่นี่มันดีอย่างคือถ้ามันตกทั่วถึงเนี่ยส่วนมากเนี่ย ท้องฟ้าแบบนี้มันน่าจะตกระยะกว้างอยู่ กินพื้นที่เนี่ยเป็นจังหวัดเลยล่ะเอาพูดง่ายๆหลายอำเภอกินพื้นที่หลายอำเภอเลย มันจะเป็นแบบนั้น ก็มันถามว่าตกดีไหมมันดีสำหรับชาวไร่ชาวนานะ แต่ถ้าเกิด ทำการค้าขายไม่ดี <laughs> นะไม่ดี แต่ดีสำหรับชาวไร่ชาวนาเพราะว่ามันชุ่มฉ่ำมันทำให้พืชไร่เขาเจริญเติบโตได้ดี ฝนมันตกตลอดเนาะ แต่ว่ามันไม่ดีสำหรับอาชีพค้าขาย เพราะมันค้าขายไม่ได้ คนก็ไม่ค่อยออกมาซื้อจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมมันก็จะแย่ แต่ว่าพวกขายออนไลน์เขาไม่เกี่ยวนะเขาไม่เกี่ยว นอกจากไฟดับแค่นั้นเองนะครับถ้าไฟดับนี่มันจะไม่ work แค่นั้นแหละ แต่ถ้าไฟมีทุกอย่างมีฝนตกก็ไม่ใช่ประเด็นมากมายหรอกนะเขาก็ไลฟ์ขายของได้ ไลฟ์ขายของได้ ก็นี่แหละ FC นะก็ดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์ที่นี่นะครับมันจะเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงอะไรมากน้อยแค่ไหนนะ เราก็เห็นกันนะ ใครจะอยู่ยังไงก็ว่ากันไปเนาะ ใครจะทำแบบไหนยังไงเราก็ดูกันอยู่เราก็เห็นกันแหละ เห็นพฤติกรรมการกระทำกันแหละว่า ทำแบบนี้ได้แบบนี้มันจะได้อะไรตอบแทน ทำแบบนู้นได้อะไรตอบแทน ตอนนี้เวรกรรมนะครับมันทำตามตาเห็นนะ FC นะแอดบอกได้เลยว่าที่เขากระทำมาเนี่ยมันส่งผลกระทบแก่เขาแล้วตอนนี้ มันเห็นจะๆไง จะว่าตอนแรกแอดเข้าใจว่า เขาหลอกหรือเปล่าหลอก FC หรือเปล่า ที่เขามีปัญหากันนะครับเกิดการ ฟ้องร้องกันอะไรกันเนี่ย ตอนแรก นึกว่า เขาสร้างคอนเทนต์ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาดูแหละ FC ว่าดูว่าเขาทำแค่คอนเทนต์เฉยๆหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันต่อไป คือตราบใดที่เราไม่มีความคืบหน้าเนี่ยเราก็ยังเชื่ออย่างเดียวว่าคอนเทนต์ นะเชื่ออย่างเดียวเอาจริงๆเชื่อแค่ตรงนั้นเชื่อว่าคอนเทนต์แต่ว่ารอให้ระยะทางนะครับรอให้ระยะทางหรือการเวลามันผ่านไปก่อน เดี๋ยวค่อยเห็นนะครับเดี๋ยวค่อยเห็นกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไงต่อไปนะ เราจะได้ดูกันเนี่ย ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมามันเป็น เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เห็นการกระทำแล้วมันไม่มีผลกระทบอะไรเลยอ่ะ สังเกตดูไหม FC อย่างที่เขาฟ้องร้องกันแอดก็ยังเห็นว่ามันเงียบๆแต่ทั้งฝั่งเราแอดบอกได้เลยนะ ที่เขาดำเนินการเนี่ยที่มันยังไม่ถึงหรืออะไรเนี่ยอย่าคิดว่า มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมีแต่ว่า มันต้องใช้ระยะเวลา มันต้องใช้ระยะเวลาเพราะอะไร งานน่ะเขาเยอะ นะครับ อะไรวุ่นวายไปหมดแล้วตาจำพู <laughs> อะไรวุ่นวายไปหมดแล้วตาจำพู มันไม่มีนี่นะครับมันไม่มีนี่คำว่าวุ่นวายนะ ถ้าเราไม่กระทำด้วยตัวเราเองนะ